500จ่ายมา
จานแพงเลยว่าครับผมนิดเดียวเองนะ
จะก็จ่ายมาจ่ายมา
นิดเดียวเองนะพี่
นิดเดียวมึงอะแลกด้วยชีวิต แจ็คไปรวมบ้าน บอกทุกคนด้วย เหี้ยเสียงดังไปเปล่าวะ จะเรื่องไอ้เนี่ย เที่ยงคืนกูต้องเอาเข้าเกมมาเนี่ยฮะ ใช่เรื่องไอ้เนี่ย โหเหี้ยพอ มันไม่มีไฟปุ๊บ มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลย รถโคตรมืดเลยไอ้คันนี้มันเป็นคันสีเทานะ มองเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย นั่นแหละความสวยเราก็ต้องทน เดี๋ยวเราแก้บั๊กไอ้เรื่องเปิดไฟหน้ารถกัน ทำหน้าไมค์มาใหม่ด้วย ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเนี่ย <coughs> คนอื่นอ่ะ
พี่รถลีพี่รถลีรถลี
เหี้ยลืม คนอื่นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย <coughs> ทับจอดรถเลย ใครอีกวะไอ้เหี้ยอะไรไอ้เจสันใครวะ ไปตกปลากูดิขึ้นรถมา
ครับ
ลืมทับบิว กูล่วงลงรถอีกไอ้เหี้ย <laughs> คนคิดลืม
หายแล้วเพื่อนผมอยู่
นี่เหรอใช่ปะ
เอออะไรอ่ะ
คนเนี้ย
เออใช่ใช่
กูบอกก่อนเลยเฮียแม่งเหลี่ยมอีก กูถือรอเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งวิ่งมาฝั่งนี้ รอเลยอ่ะ มึงลองมาดิเฮียมึงลองวิ่งมาดิ <laughs> มึงลองวิ่งมาดิเฮียกูถือรอแล้วอ่ะ เนี่ยมีอยู่แล้วนี่มา <coughs> ล็อกรถยังวะ เอาเกียร์ล็อกอยู่แล้วนี่วะ กูว่าเล่นแม่งเลยดีไหม ตามตอนนี้ยังทันนะเนี่ย
จะตามไปเหรอ
กูอยากเล่นแล้วดิเฮีย ประเด็นของมันยังไม่พร้อมอะ
ตามมาแต่นะ
เราเรียกมันเปิดมึงพอเลย
แป๊บนะ ว่าไงนะ
รอบที่แล้วมันเปิดเฮ้ยบอยนิกถอยมาบอยนิกถอยมาพิมพ์ไปในแชทอะ ไอ้เชี่ยนี่ใจร้อนอีกไอ้สัตว์ บอกมันถอยมาบอกมันตกปลาก่อน เฮ้ยกี่คนแล้วนะ รอบที่แล้วมันเปิดมึงเพราะอะไรนะจ๊ะ
รอบที่แล้วนะ
เออที่มันเปิดรอบแรกอะ
เพราะว่ามันไปเหยียดไอ้บ่าว เหยียด
แค่นั้นนะ
อืม
งับ
เหยียดศพแล้วก็มาด่าผมว่าหมาอะไรสักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้แล้ว
แล้วใครเริ่มก่อนมึงหรือมัน
ไอบอลเริ่มก่อน คนแรกเลย
มันด่าเสร็จแล้วมันต่อยเลยอะนะ
กินอะไรกันเปิด
ไม่มันไม่ได้ต่อยพี่แต่ทีนี้ผมไปแจ้งความ ว่ามันด่านะมันดูหมิ่น แล้วทีเนี้ยพอ มันมาละ
โอเคโอเค
อ๋อก็เลยเป็นงั้น
ใช่ใช่
ขอเธอกลับมาได้ไหม เหี้ยตัวเกมขี่ม้าโคตรสวยอ่ะ
เออ กูไปหาไปลงมั่งไหนคิดมั่นแล้วคิดมั่นแล้ว
หิมะเต็มเลยอ่ะหิมะโคตรเต็มอ่ะหิมะเลย
ว่า
หิมะเต็มแหละแบบโคตรตึงอ่ะ
มาตรงนี้ดิมาตรงนี้
เอาที่กระเป๋าเต็มโอ้
มานี่มานี่มานี่
ที่ผ่อนรถเนี่ยวะ ไอ้แจ็ค
กูว่าเปิดเลยเดี๋ยวเปิดเลยเดี๋ยว
อย่า
2 2 2 ต่อ 4นะ
ไอ้กี่รถกูไอ้เด็กเหี้ย
เดี๋ยวเล่นพี่เดี๋ยวเล่นเจอเขาจ้างพอเพราะว่าผมยังไม่มีตังค์ตอนนี้ในตังค์ในตัวผมว่ามีอยู่900เนี่ยและไอ้กี่มันเป็น ที่อะไรนะ
กูไอ้เด็กเหี้ยมึง
ไอ้สัส
วันนี้ FC
ขับมากูนะ
สัตว์
ไอ้เด็กเหี้ย
กูเดินไม่ได้ ไอ้
มึงนี่มันเด็กเหี้ยจริงนะ
ผมว่าไปกินพิซซ่ามั่งดีกว่า
แจ็คเก็บของรถยังไง
กูเห็นรถไอ้กี่มันอยู่ตรงเนี้ย
แจ็คเก็บของหลังรถยังไงเก็บของหลังรถอ่ะ
ยังไม่ได้เพิ่มเดี๋ยวทำให้ไม่ต้องห่วง
มันดักฟังมันดักฟังเมื่อกี้นี้มันดักฟัง
ได้
อะไรอ่ะ เอ๋ได้ยินด้วย
เก็บของหลังรถยังไงเก็บของหลังรถยังไง
ยังไม่มีเนี่ย
เอาแล้วที่มึงทำ
มึงเก็บ
มันได้ยินเปล่าวะไอ้เหี้ยเมื่อกี้นี้คุยตรงนู้นใช่ไหมอย่าลองดู
ดีจริง เย้ย
ไม่ฟังกูนะคือถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันมีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าขี้เกียจ
ขอเต็มเอ้ยใครวะ
ชัดเจน
มาดู ต่อ
เนี่ยมาแล้วไอเด็กเชี่ยน่ะมึงขับรถยังไงของมึงน่ะ
พี่ฟังนะ พี่เซฟ ไม่ใช่พี่โจฟัก คือตอนนั้นน่ะ มันคือแจ้งว่าเสร็จมันมาเปิดใช่ป่ะนั่นแหละ
เออ เฮ้ยสงสัยมันแค้นเรื่องที่เองแจ้งความไงไอ้เหี้ย เฮ้ย
ก็ใช่ไง
พูดถึงอะเอาตอนนี้เลยก็ได้นะความเป็นจริงอะเมื่อกี้มันได้ยินที่เราพูดเรื่องไอ้พี่กระซิบกับเองตรงเนี้ยมันมาซื้อเหยื่อตรงนี้
จริง
ไม่รู้มันเดินกลับไปมันพูดอะไรไง
ไม่โอเคนะพี่ เวลาคุยอ่ะเวลามันอยู่อ่ะทับ L พี่มันจะไม่ได้ยินไหน
ใช่
เอางี้ไหน แล้วมายืนตรงเนี้ยมายืนตรงเนี้ยมาไหนนะพี่มายืนตรงผมเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูค้าง
แล้วลองทับ L ดูผมจะไปอยู่ฝั่งนู้นถ้าเกิดว่าพี่พิมพ์แล้วพิมพ์ใน
L เหี้ยอะไรเนี่ยมันไม่มี L อะไร เออไอสัตว์ L ไอ้เหี้ยทับ
ใช่ไม่ใช่คือ
L ไม่มี
ทับโลอ่ะทับโลอ่ะ
อ๋อ เอ้านี่มันข้อความนี่
ใช่ไง
เฮ้ยควายเอ้ยกูหมายถึงเสียง
มันพิมพ์ข้อความเอาดีแล้วพิมพ์ข้อความเอาดีแล้วพี่แม่ง
มันไม่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันได้ยินเมื่อกี้มันได้ยิน
พิมพ์เอาดีแล้ว ใช่ไงมันไม่ได้มันได้ยินพี่ผมก็เลยบอกให้ทับ
เออ
L ไง
ช่างแม่งเหอะไอ้เหี้ยแม่งหนีเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งมาซื้อเหยื่อปุ๊บแม่งพี่ได้ยินอะไรไม่รู้มันบอกว่าไปกินพิซซ่าดีกว่า ก็หนีเลยไอ้เหี้ย เอาเลยไหมล่ะเปิดแม่งเลยไหม
ใช่อยู่ตัวคนเดียวแล้วเนี่ย
เอาดิ
คนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย
ตีสองไปดิไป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 ล่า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 
ไม่ ล่าเลยล่าเลยเหี้ยไม่คือตอนนี้แม่งอยู่คนเดียวแล้วเรารีบตีเพราะว่า
ไม่เราจะเปิดแบบไม่มีศักดิ์ศรีไม่ได้แล้วเราเขาขอเวลาเรา3 วันน่ะ เอ้ย
แต่ว่าใช่สามคืน
กูอยากไม่กูอยากเปิดนะไอ้เหี้ยแต่กูให้เกียรติเขาดีกว่าให้เกียรติได้3 วันนะ
ใช่ไงผมว่าห้ามบอกนะให้เกียรติ
ไม่กระเป๋ามันเก็บไม่น้อยอ่ะฮะกูเก็บของกันตกปลาไม่หนุกเลย
ถ้าแม่งมาเยอะกว่านี้ไอ้เหี้ยเออค่อยว่าอย่างไอ้เหี้ย
นี่อย่างมันร้องมาอะไรหมาลุมลุมลุมจริงแต่ลุมไอ้เหี้ย
ลุมพ่องอ่ะ
จริงกูกลัวอย่างนี้ด้วยมันเป็นลุมเป็นเหลืองอะไรกูไม่กลัวหรอก
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเอา
ตกปลาไม่หนุกอ่ะกระเป๋าเต็มอ่ะ
อะไรใครใจเย็นงง
กระเป๋ากูเต็มไม่สัตว์
เฮ้ยรถใครอ่ะเฮ้ย
ไม่ เอออย่าพี่อย่าขโมยนะแล้วเพื่อนผมขอร้อง
โอ้โห เพื่อมึงเชื่อเขาไหมนะ
<laughs> ก็ร้องเย้ย
นี่แหละสัตว์
สิ บ
เรียกมาแก่เหี้ย
รถก็ไม่ล็อกด้วยนะรถก็ไม่ล็อกด้วยนะไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อมึงน่าสนใจในกระเป๋าซิ่งไงเนี่ยไอ้สัส
แม่งเพิ่งเบิก
เจ๊กระเป๋าเต็มอ่ะสอจุงได้ไปฉลามมาสองปลาไปขายปลาไปว่ะ
ไอ้เหี้ยวันอาทิตย์อะมันแน่นอนกูเชื่อเลย ไม่เอาสักเวลาเลยไอ้เหี้ยเล่นเล่นแม่งทั้งวันน่ะไอ้เหี้ยแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 
ขับรถเชี่ยเลยเนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์กูตกใจหมดนึกว่าใคร
ขับเชี่ยเลยมึงดูบ้างไอ้สัส
ไอ้สัตว์กูตกใจหมด
ขอโทษครับพี่
นึกว่าใคร
กูไปดีกว่า
ตัวครับพี่ขอโทษครับ
อ๋อ
มือผมลั่นครับ
เอางั้นก็จ่ายค่ารักษามาดิ500จ่ายมา
แต่แพงเลยว่าครับผมนิดเดียวเองนะ
จะก็จ่ายมาจ่ายมา
นิดเดียวเองนะพี่
นิดเดียวมึงอะแลกด้วยชีวิต เหี้ยปล่อยให้แจ็คจัดการไป
ลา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 แม่งลาแม่งลาแม่งไปดิไปดิเฮีย ไปดิ
ไอ้เหี้ยไป
เราเด็กแว้นไอ้เหี้ยเด็กแว้นไอ้เหี้ยเซียนมือจัดตอนเนี้ย
ไปดิ
เฮ้ย
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว ไปกะลาดพี่น่าจะอยู่กะลาดอะ
แป๊บนึง
ไปช่อง
ขายปลาก่อน เหี้ยคนแหลกเลย กูมีแค่รถกับ skin นะเนี่ย ENB อันนี้ไม่ค่อยรวมเท่าไหร่หรอกไอ้เหี้ย มันไม่น่าจะแหลกในขนาดนี้
นี่ไงนี่ไง นี่ไงพี่นี่ไง พี่ซีพี่มันอยู่มันไปนู่นเลยนู่นนู่นนู่น เข้า
มึงก็ไปเอา SUV มึงบัมดิ
นู่นนู่น นั่นน่ะตรงข้างอ่ะข้างๆเร็วๆข้างซอกอ่ะมันอยู่ข้างซอก พี่มันอยู่ข้างซอกพี่มันอยู่ข้างซอกอ่ะข้างซอกร้านโดนัทอ่ะซอกร้านโดนัทอ่ะ
ซ่องไหนซ่องไหน
ตรงตรงตรง ตรงตรงเนี่ยซ้ายเนี่ยไอ้ขวาเนี่ยนี่ไง ไปซ้ายไปหน้าโรงพยาบาล
ปล่อยแม่งเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหนีกูหมดอ่ะ
ไปเอารถไปเอารถมา
ไป ไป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 
ไปเอารถไปเอารถไปเอารถไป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 
ตัวเกมหิมะไปไหนอะไปไหนต่ออะ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เชี่ยอะไร อ๋อ ไอสัตว์กูก็ว่าอยู่อะไร
แม่งกูลงไปเลย แข่งเบ้าแข่งเบ้าแข่งเบ้าอันนั้นแข่งเบ้าแข่งเบ้า
เอาแข่งวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะ
พี่เรากูรู้ว่าเต่าไอ้เหี้ย
แข่งเบ้าแข่งเบ้า
<laughs> มาดิเหี้ย <laughs> โดนปาดเละไอ้เหี้ย วันนี้เล่นเหินดิเหี้ยเหินลุงตู่ไอ้เหี้ยเอาดิ เอ้ยอุ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ไอ้กิจ ไอ้เหี้ยเกือบ แม่งโผล่มาจากไหนวะน่ะ อุ้ย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเกือบชนไอ้เหี้ยกิจไอ้สัตว์แม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้
ไอ้เมื่อกี้ไอ้กิดอะไอ้กิดอะ
เออไอ้เหี้ยแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้เหี้ย
ผมไม่เห็นไอ้เหี้ยผมหักเว้ยหักซ้ายออกหักขวามาใน
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มีของซ่อมปะขอของซ่อมหน่อย อ้าวไอ้เหี้ยมันอยู่ดีปิดเฉย เอาของซ่อมมาดิขอหน่อย
ยุคลุงเอ็ก
<laughs> จนเครียดกินเหล้าไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมมันค้างๆจังวะ ไอ้เหี้ยไม่มันเลยไม่มีอะไรทำมันไม่มันเลยไอ้สัตว์ อุตส่าห์ว่าจะเปิดแล้วไอ้เหี้ย เมื่อกี้น่าจะเปิดก่อน